ชุดนี้พ่อนกคารมแม่นกต่อนะครับ ได้มาอีกแล้วครับสองตัว นี่ครับพ่อนกครับหน้าด่าง แม่นกต่อเก่านะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ อาจารย์ทุกท่าน พ่อแม่หลิวตันนะครับ แตกแล้วครับไข่ ได้สองตัวครับ พ่อแม่หลิวตันครับ นี่ครับ แม่หน้าด่างครับ ตัวผู้นกต่อนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับ อาจารย์ทุกท่าน เขาแขกก็มีนะครับ นี่ครับ ลูกนกเขาแขกครับสองตัวครับ